เป็นโยมนี่บรรลุธรรมได้ได้อนาคามี บ่แม่นบวชเรื่องๆจังได้เด้ บ่แม่นบวชเรื่องๆแล้วหัวใจก็ถอดโกดเปลี่ยนหน่วยใหม่ก็หน่วยเก่าหั่นแหละกับนุ่งกางเกงนั่นน่ะ ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมก็ยังกิเลสคือเก่า เพราะนั้นอนาคามีคนนี้เป็นโยมนะ จิตตะคือหบดีรวยด้วยสร้างวัดอัมพากตะวันมัชฌิกาสน เลี้ยงพระ ทุกวันหลังวันพระ มีเท่าไหร่นิมนต์ไปฉันที่บ้านแล้วมาส่งท่านจะถามปัญหาถ้าพระตอบไม่ได้ท่านจะตอบแสดงธรรมให้ฟังพระพุทธเจ้ายกย่องเป็นอุบาสกที่แสดงธรรมเป็นเลิศพระบางองค์บรรลุธรรมเพราะได้ฟังธรรมจากอุบาสกคนนี้ วันหนึ่ง ท่านเลี้ยงพระเสร็จพระผู้หลักผู้ใหญ่ พระผู้น้อยเสร็จแล้วก็กลับวัดท่านก็สะพายบริขารไปถวายพระ ตามหลังไปวันนั้นมันเกิดความร้อนมาก พระผู้เฒ่าเดินยุบอยู่ยุบยัง ก็เลยจมโอ้ยว่าซั่น คือจังหนังนี่สิใหม่สิเปื่อยจะเป็นห้อนเด้ว่าซั่น พระองค์หนึ่งเดินตามหลังบวชใหม่พรรษาเดียว พนมมือขึ้นข้างหลังท่านผู้เจริญครับ จะเป็นการดีไหมครับ ถ้ามหาเมฆก้อนใหญ่ไหลมาบดบังดวงอาทิตย์ให้ครึ้ม ดีสิว่าซั่นมันห้อนปานนี้เว้ยจะเป็นดีว่าซั่น ว่าแล้วท่านจัดการเลย ท่านบันดาลอิทธาภิสังขารด้วยกำลังฤทธิ์อภิญญาของท่านปึ๊กเมฆก้อนใหญ่ไหลมาบดบังครึ้ม ท่านผู้เจริญครับจะเป็นการดีไหมครับถ้ามีลมอ่อนๆพัดมาจะดีไหมครับแห้งดีว่าซั่น ท่านนี่ก็ใส่อีกลมเย็นพัดมาดีไหมครับถ้าหากจะมีฝนเม็ดใหญ่ๆตกห่างๆปกเป๊กปกเป๊ก drop by drop เขาเขียนแปลในพระไตรปิฎกภาษาอังกฤษ drop by drop เทียละเม็ดละเม็ดละเม็ดดีไหม โอ้ยนั่นแหละแห้งสิดีคักว่าซั่น ฝนก็มาอีกปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊ก จิตตาคือหบดีผู้เป็นอนาคามีเดินตามหลังเนี่ย ขนลุกว้ามันเป็นธรรมดาเฮ้ เวลาไปส่งพระเถระเสร็จ กลับรีบกลับมาหาเลยมาหาพระองค์นี้มากราบท่านท่านอยู่กุฏิหลังน้อยๆท่านผู้เจริญท่านบวชมานานหรือยัง อาตมาภาพบวชมาพรรษา